สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เอกไดวิ่งก็อยู่ที่อุตรดิตถ์เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่กลับโคราช วันนี้ก็พามาเล่นที่นานะครับ มาอยู่สวนยางแล้วก็ดูบ้านน้อยปู่ไอ้พอดสร้างไว้นี่ สร้างบ้านน้อยอยู่ อยู่สวนยางแล้วก็อยู่ทุ่งนา เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศนะครับ เบิ่งบรรยากาศกลางไร่กลางนาเนาะ ไปดูหญ้าแกปลูกผักเลี้ยงกบเลี้ยงปลาอยู่นา เอาเลยก็ไปอ้าวอันนี้ก็เที่ยงนะเที่ยงนาเที่ยงไห้เลี้ยงไก่ไก่น้อยไก่สามสายทางวะนี่นี่แล้วก็มานี่กับสามเสือจอมป่วนรายงานตัวหน่อย
สวัสดีครับน้องพอสครับ สวัสดีครับผมนาวาครับ สวัสดีครับผมภูผาครับ
นี่บักสามเซียว เดี๋ยวพาไปหาปลาหาปลามันหลามกินแถวนี้แหละ
ขอเกมก่อน
อืมถอดเกงออก
ขอแล้วว่าไหน
เดี๋ยวไปพาไปหาปลามันเป็นคลองเป็นห้วยอยู่ข้างๆนาเนี่ยอันนี้ก็สระพ่อปล่อยปลาไว้นะครับก็จะมีปลา มีหอย อันนี้แกจะปล่อยกบด้วยนะครับแกเลี้ยงกบทำที่เลี้ยงกบเพิ่งเอากบมาลง แม่แกอยากเลี้ยงกบ เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูกบกัน นี่ครับ กบน้อย ตายก็มีนะอืมตายหลายตัวอยู่กบเห็นไหมนี่นี่ซุกอยู่ตามหญ้านี่แหละ มันร้อนมัน ตัวตายก็มีเดี๋ยวดูในนี้มันต้องมีตัวนะแพมแพมแพมโอ้โหเต็มเลยนี่ครับกบเอากบมาลงเลี้ยงกบนะครับน้องเรียกมาดูปลา น้องไปเอาปลามาเดี๋ยวไปดูปลาก่อนครับเป็นปลาเลยเอาปลาใช่ไหม อ๋อพ่อแกก็ ไอ ทำบ้านอยู่นะครับ ได้ เดี๋ยวไปดูกบหมื่นกบหอน ให้พี่น้องดูกันนะครับ น้องไปเอามาเมื่อคืนนี่
ก่อไฟตัดไม่ยิบ
ปิงปลาเนี่ย
จริงดีกว่า
โอ้ ของเฮเลยนะเนี่ย พี่น้องดู นี่ปลากั้งครับปลากั้งนี่ครับปลากั้ง เหมือนปลาช่อนนะ แต่ว่ามันจะ ตัวไม่ใหญ่เหมือนปลาช่อนนะครับอันนี้ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ
ภูเขา
อันนี้ถือว่าใหญ่แล้วเนี่ยนี่ ปลากั้งนะครับ คีบจะออกส้มๆแบบนี้
อันนี้ของจริงกว่า
ปลากั้ง อันนี้ไม่ยังเนี่ย ว้าโถ กบภูเขาครับพี่น้องนี่ กบภูเขาครับ อันนี้เขาเรียกกบหมื่นกบหอน กบหงอนเดี๋ยวจะจับให้ดู เอาโดดดงภาษามา ตัวนี้ก็ ตัวนี้มีเข้าได้เนี่ย
มันมีห้อนบ่ฮะ
มี
บ่ได้เบิ่งจักเที่ยว
นี่ นี่นะครับ เขาเรียกว่ากบหงอนนี่หงอนมัน
เอออยู่เนาะ
มีหงอนออกมาอยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมเนี่ย นี่นี่ตรงมือเนี่ย
เออมีแฮว
อันเนี้ยกบหงอน กบหงอนกบภูเขานะครับ ไม่ใช่กบนากบเลี้ยงนะ
ใหญ่กว่านี้ก็มี
เนี่ย
อืมตัวฮอนี่ก็มี
นี่นะครับน้องโบ้ครับ อ่า น้องโบ้แกก็ทำ ช่องด้วยนะ Lambo Hunting ให้ก่อน Lambo Hunter Lambo Hunter นะครับน้องโบ้ฝากติดตามด้วยเมื่อคืนนี้ไปถ่ายคลิปบนนี่นะ
ฮันเตอร์ บ่
ผมไม่ได้ถ่ายคลิปโอ
อืม้
ไปเอากบเอาปลามานะครับนี่ เดี๋ยวปิ้งปลากั้งกินนะครับพี่น้องเคยกินกันไหมครับพี่น้องปลากั้ง โอ้ได้กินของดีนะมันเนี่ย
ดับไฟก่อน
ของหายากนะแบบเนี้ยก็คือ ไม่มาบ้านป่าบ้านดงนี่
นี่บ่รั่วนะ
ไม่ได้กินนะครับอยู่ในเมืองนี่ไม่มีกินนะปลากั้งพวกกบหงอนกบหมื่นพวกเนี้ย โอ้มาบ้านเฮาได้กินของดีเหมาะครับเดี๋ยวจัดการปิ้งปลาก่อนพี่น้อง สุดยอดบ้านเนี้ยอย่าอย่าว่ามันเป็นเหมือนคางคกนะครับ <laughs> มันเป็นกบที่หายากนะครับมันเป็นกบภูเขานะพี่น้อง ตัวมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็ท้องก็จะเหลืองๆประมาณนี้นะครับ กบนะครับ เดี๋ยวเราจะปิ้ง ทาเกลือปิ้งกันนะพี่น้อง
ไม่งามครับว่ะ
หม้อข้างนอก ปิ้งเอา ดึงหางใหญ่ขึ้นเออนะ ไม้มันอ่อนที่
ไหน
อ๋อ เอาแล้วเอาแล้ว อันนี้ ตอนแรกว่าจะไปใส่กับดัก หาปลาน้อยมาหลามกินจังหน่อย ไม่ไปแล้วครับกินของดีดีกว่า
ขี้มันสีมียังขี้มันน่ะ
อืม
อืม
อืม ไม่ไม่ตอกมัดไปเนี่ยพี่น้องเลย อยู่ให้อยู่นา ก็ต้องเข้าไปห้าเสียกห้าลวดหรอก นี่เนี่ยวิธีบานๆวิธี ชนบทของแท้เลย มีการมัดไม่ตอกอะมัดมัดมัดเขียนเขียนก็แง่เข้าไปจังหน่อยหนึ่งมันก็อยู่แล้วนะ ซ้ำนี่แหละครับ แก้ว โอ้
เกลือ
เหมาะครับ เกียร์
ต้องแฮนเนาะ สี่เมตรอะไอ้เนี่ย ต้องแฮนสามแฮน ในบักขึ้นขึ้นเลยนะ บักใส่จนฮอต
นี่นะครับนี่ก็จะเป็นปลากั้งของเราทาเกลือเรียบร้อยนะครับใส่ไม้หีบเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาไปย่างนะครับ นี่สองหีบครับ จัดไป
จับแล้วตัวนึงปลาไหนตัวอย่างน้อยอ่ะเนี่ย
ปลาอะไร ได้ปลาด้วยเหรอ
จับ
ไหนเอามาให้ดูหน่อยดิ
จับเอาวะเอาวะเอาวะเอาคุณขวา
นาวานาวามา ไปมา
ไม่รู้ตายยัง
ภูผาจับได้เหรอ
ไม่รู้ตายยัง
ไหนภูผาจับปลาได้ด้วยนะครับ นี่ไหนปลาอะไร
ปลาท้องป่อง
ปลาท้องป่อง ทำไมเขาเรียกปลาท้องป่อง
เขาเอาท้องมันป่อง
ไหนก็วางลงดีๆ <laughs> เพราะว่าท้องมันป่องก็เลยเรียกปลาท้องป่อง แก้ว
แก้ว
โอ้โหภูผามันโดดน้ำแล้วครับ นาวาตามไปแล้วครับโอ้ย โอ้ยดูเล่นน้ำอีโคลนนู่นน่ะ ล้างน้ำคุณๆน้ำใสๆดีๆเออล้างน้ำใสๆก่อนค่อยๆค่อยๆเดินเข้าไปล้างน้ำใสๆ
ไม่วัดนู่นน่ะ
ล้างหน้าดีๆเออนั่นแหละ อ๋อขึ้นมา
หนาวอ่ะนะวะ
ครับโดนไฟขาก็สีปังงังไปนี่แล้วครับ ปิงปลากลางปิงกบกันโอ้เหมาะครับแน่พี่น้องเลย เกลือนี่ก็ทำจาก บ่อเกลือที่บ้านบ่อเบี้ยนะครับ จะมีบ่อเกลือบ่อน้ำเกลือที่เป็นธรรมชาติแล้วก็เราเอามาต้มเองนะครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากบ้านบ่อเบี้ยนะครับ ของดีแต่ก่อนบ้านบ่อเบี้ยเนี่ย แต่ก่อนชื่อว่าบ้านบ่อเกลือนะครับบ้านบ่อเกลือ อันนี้เขาเปลี่ยนเป็นบ่อเบี้ยนะครับ เขาเอาเกลือมาต้มแลกเบี้ยนะครับเขาเลยเป็นบ่อบ่อเบี้ยนะครับเบี้ยก็คือเงินสมัยก่อนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเกลือเกลือบริสุทธิ์นะครับต้ม จากน้ำน้ำน้ำเค็มมันจะมีบ่อธรรมชาติอยู่บ่อหนึ่งใครที่อยากได้เกลือ ก็สามารถมาหาซื้อได้ที่บ้านบ่อเบี้ยนะครับตรงนี้บ้านโคกอุตรดิตถ์บ้านเรานี่แหละเรียบร้อยนะครับ ปิ้งปลาไม่ต้องสุกมากครับเอาแค่น้ำตกครับ ปลากั้งนะครับโอ้หาเกลือปิ้งหม้อครับพี่น้อง ยังเหลือกบนะครับกบยังย่างอยู่ ดูเนื้อปลานะครับเนื้อปลากั้งนี่จะขาว คล้ายๆกับปลาช่อนนั่นแหละแต่ว่ามันจะตัวเล็กกว่า มันจะเป็นปลาช่อนภูเขานะเขาจะเรียกงี้ บางคนเขาเอาไปให้ไก่กิน ดูเนื้อปลาครับ อืมลองดู
อืม
สุดยอด
หวาน
มันจะสุดยอดแน่วะ
หวานสุกแล้ว
โอ้ร้อนๆเลยพี่น้องเลย โอ้ร้อนร้อนร้อน อืม มันอร่อยกว่าเนื้อปลาช่อนอีก เนื้อมันจะหวานมาก สุดยอด เด็กๆไปเล่นน้ำมาหิวไหมครับ
หิวครับ
เออ เรากิน
หิวคนเดียว
กบกินปลากันข้าวไม่มีนะ
เอานั่งลง
นั่งลงครับ บอสนั่งลงผู้หานั่งลง
ขาดำอยู่นะ
อ่า
ดำสิ
เดี๋ยวเรามากินกบกันครับ
ค่อยไปล้าง
ใช่ไหมลูก ขาใหญ่มัน ดูเนื้อ
แล้วก็เอา กล้ามมันออก
นี่เนื้อมันล้วนๆเลย
หืม
ขาน้อยก็แซ่บ
สุดยอดไหม
ขาน้อยมันก็แซ่บ
อืม อร่อยไหมอร่อยไม่ดูเอาครับ เกี่ยงตับ <laughs>
เนี่ยเนื้อมันเนี่ย
อืมเป็นไงครับนาวาอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อืมภูผาอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
พอดอร่อยไหมครับ
หมดขนาดนี้ไม่ต้องถาม
ไม่ต้องพูดถึงเลยความอร่อยใช่ไหม โอเคแล้วครับวันนี้ก็พาพี่น้องมาดูบรรยากาศ อยู่ตามไร่ตามนานะครับได้กินปลากั้งปลาคอปลาคอกั้ง
ไปโจนให้ไก่
กบหงอนนะให้เด็กๆกิน
เอา
คิดถึงบรรยากาศบ้านๆกันบ่ครับพี่น้อง
ร้อยให้ไก่ทีเนี้ย
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้อง ลากันด้วยภาพบรรยากาศ
อืม
ทุ่งท้องไร่ท้องนานี่แหละ
เอาให้ไก่เลย
ตัวนี้ก็จะปรับดินใหม่
ไก่รออยู่ ไก่รอคิวอยู่ ไม่เหลือหรอกเนี่ยหมดเลยแหละ